ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้วามีของดีจะมาป้ายยากันอีกแล้วค่ะทุกคน เป็นสิ่งที่วาใช้แล้วรู้สึกว่าน้องดีงามนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักปุ๊กปิ๊กมากค่ะทุกคนสามารถหาซื้อตามได้ง่าย ๆเลยนะคะ วันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือตัวนี้เลย น้องคนนี้คือ USTAR White super mineral serum นะคะ หรือว่า Super เซรั่มน้ำแร่จาก USTAR นั่นเองนะ ตัวนี้แพ็กเกจดูสีน่ารักมากอะทุกคนเป็นสีแดงที่แบบสดใสนะคะ แล้วตัวนี้เขาจะเป็นขวดแก้วด้วยนะ แล้วก็มีฝา dropper มาให้นะคะ วาซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะ ตัวนี้เขามาในปริมาณ สิบ กรัม มาดูคำเคลมของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นซูเปอร์เซรั่มน้ำแร่จากฝรั่งเศสนะคะ มีกรดอะมิโนรวมถึง ยี่สิบเก้า ชนิดนะ ผสานเป็นพลัง whitening เข้มข้นนะคะ ช่วยในการลดเลือนรอยหมองคล้ำให้ดูจางลง แล้วก็ยังมีวิตามิน บี ห้า เข้มข้นนะคะ ช่วยในการฟื้นบำรุงผิวให้เรียบเนียนกระชับรูขุมขน ช่วยเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวดูนุ่มเด้งแล้วก็อิ่มฟู มาลองดูเนื้อเซรั่มกันบ้างดีกว่านะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นสีใสๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อบางเบามาก ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทาที่หน้ากันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้คือหน้าที่วาเพิ่งจะล้างมานะทุกคน แล้วก็ไม่มีสกินแคร์ตัวอื่นนะคะ วาใช้ตัวนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะบอกว่าน้องก็คือใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน มันก็จะลงแบบนี้ไปได้เลยนะคะ เห็นไหมว่าเนื้อมีความใสแล้วก็บางเบามากนะคะ ความรู้สึกตอนทาก็คือน้องเกลี่ยง่ายมากนะทุกคนดูสิ ความบางเบาของเขาคือมันทำให้เนื้อของเซรั่มมาซึมซาบดีมากๆนะคะ แป๊บเดียวก็คือรู้สึกว่าน้องอะซึมเข้าผิวแล้วนะทุกคน เห็นไหมปาดไม่กี่ทีก็คือน้องซึมเข้าผิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววาขอลงอีกรอบได้ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าน้องซึมไวมากๆนะคะ อันนี้ก็คือใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว วาใช้ตัวนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ คิดว่าจะไปซื้อขวดใหม่แล้วนะ เพราะว่าตัวเนี้ยน้องมีความจะเกลี้ยงแล้วนะคะทุกคน นี่ขนาดทาสองรอบก็คือน้องยังมีความบางเบาแล้วก็ซึมเข้าผิวได้ง่ายอยู่นะคะ ที่สำคัญคือพอซึมเข้าผิวแล้วจะบอกว่าตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะนี่คือผิวที่ได้นะคะ มีความแบบเงาเงาฉ่ำๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าสักพักหนึ่งเขาก็จะแห้งแล้วก็หายไปกับผิวเลยนะ จะไม่รู้สึกถึงความเหนียวเหนอะหนะใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นถึงความเด้งๆใสๆดูมีความฉ่ำๆไหมทุกคนดูสิ ผิวก็คือดูสุขภาพดีขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ทีนี้มาพูดถึงผลลัพธ์กันบ้างดีกว่านะว่าใช้ตัวนี้ได้ประมาณเกือบจะสองอาทิตย์แล้วนะคะ ใช้จนจะหมดแล้วเพิ่งจะมารีวิวนะทุกคน สิ่งที่ว่าเห็นอย่างแรกเลยก็คือเขาจะทำให้ผิวมีความแบบเด้งๆขึ้นนะทุกคน อันนี้เป็น feel ที่ว่าชอบมากนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าจะใช้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็อัดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าอยากเห็นผลไวใช่ไหมแล้วคือมันเห็นผลไวจริงๆนะคะ ผิวว่ารู้สึกว่า ความเด้งอะชูขึ้นมาอย่างแรกเลยนะคะล้างหน้าออกมาผิวจะมีความแบบโอ้ทุกคนมันเด้งอ่ะมันดูมีความอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะด้วยความที่เขาเป็นเซรั่มน้ำแร่เนี่ยแหละมันช่วยในการฟื้นฟูผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเรามีความสมดุลมากขึ้นตั้งแต่ใช้มาคือผิวมันมีความเนียนขึ้นนะทุกคนแล้วช่วงหน้าแก้มของวาก็คือรู้สึกว่ารูขุมขนมันกระชับขึ้นจริงๆนะคะผิวดูมีความแบบเป็นเนื้อเดียวกันมีความเนียนขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือวารู้สึกว่าเขาช่วยเติมน้ำให้ผิวนะคะวารู้สึกว่าผิววามีความชุ่มชื้นขึ้นแต่ไม่ทำให้หน้าวามันเยอะส่วนเรื่องความกระจ่างใสการลดรอยหมองคล้ำต่างๆอันนี้วายังเฉยๆอยู่นะคะรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะสิ่งที่วาชอบที่สุดคือเรื่องที่เขาทำให้หน้าเนียนผิวเนียนขึ้นเนี่ยแหละอันนี้คือเป็น the best สำหรับตัวนี้เลยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เซรั่มที่ช่วยในการปรับผิวให้มีความสมดุลทำให้ผิวหน้าดูเรียบเนียนขึ้นช่วยในการเติมน้ำให้ผิวตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะที่สำคัญคือตัวนี้เขาอ่อนโยนด้วยนะเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะคนผิวบอบบางก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยนะตั้งแต่ว่าใช้มาก็ไม่มีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้นนะคะถือว่าเป็นเซรั่มที่ถูกและดีและดีงามมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะใช้แล้วชอบดีงามเห็นผลแบบนี้ไม่มาป้ายยาได้ยังไงอะทุกคนมีอะไรดีๆก็ต้องบอกต่อกันอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจตัวนี้อยู่จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะใครเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะคะทุกคนเพื่อนๆจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อเยอะๆเลยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปรีวิวแบบนี้เรื่อยๆเลยนะทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย